สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำเดินเที่ยวตามสถานีรถไฟฟ้า นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง ซึ่งอยู่ติดกับสนามบินดอนเมืองเลยนะครับ ทุกวันนี้ใครจะมาที่สนามบินดอนเมืองก็สะดวกสบายครับ มาลงที่ Airport Link หรือว่ารถไฟฟ้าที่สถานีดอนเมืองนะครับผมติดกับสนามบิน นี่นะครับผม มาลงที่จุดนี้ท่านก็ลากกระเป๋าเดินเข้าไปใน Airport ได้สบาย ไม่ต้องกลัวรถติดเหมือนเมื่อก่อน เพราะทุกวันนี้มีรถไฟฟ้าวิ่งมาถึงที่สนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างในการเดินทางในกรุงเทพณเวลานี้ นี่นะครับคือสถานีดอนเมืองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับอยู่ที่หมอชิดเก่าหรือว่าสวนจตุจักรนั่นเอง นี่ก็เป็นบริเวณที่สวนจตุจักร ซึ่งมีรถไฟในสวนจตุจักรก็มีรถไฟใต้ดินอยู่นะครับผมณเวลานี้ ก็มีรถไฟใต้ดินอยู่ที่บริเวณสวนจตุจักรนั่นเอง ข้างบนก็จะมีรถไฟอีกเช่นกัน คือท่านจะเดินทางก็มาเดินทางได้ตามจุดต่างๆ ท่านจะมาใต้ดินหรือว่ามาบนดิน ก็อำนวยความสะดวกให้ท่านอีกเช่นกัน ซึ่งภายในบริเวณสวนจตุจักรนั้นก็มีรถไฟใต้ดินอยู่ แต่ว่าเวลานี้ข้างบนนี้ก็มีรถไฟบนดินอยู่เช่นกันนะครับ นี่คือสะพานให้พี่น้องประชาชนเดินขึ้นไปรถไฟบนดิน แต่ถ้าท่านจะเดินใต้ดินก็ไปเข้าที่สวนจตุจักรในโซนบริเวณนั้นก็มีรถไฟใต้ดินอีกเช่นกัน ซึ่งเมื่อก่อนนั้นสวนจตุจักรก็เป็นที่ออกกำลังกายทั่วๆไป แต่ในเวลานี้ก็ปกติเหมือนเดิม ส่วนใต้ดินนั้นก็จะมีสถานีที่ใหญ่โตพอสมควร อยู่ภายในสวนจตุจักรนั่นเอง ถ้าใครมาไม่ถูกก็ให้คิดถึงหมอชิดเก่านะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าทุกวันนี้คือหมอชิดเก่านั่นเอง ส่วนนี้ก็คือจุดใหญ่ของ การรถไฟ อยู่ที่บางซื่อนี่คือจุดใหญ่แล้วก็ เป็นจุดศูนย์รวมทั้งหมดอยู่ในโซนบริเวณนี้ ในกรุงเทพมหานคร ท่านจะเลือกเดินทางไปณจุดใดณที่ใดท่านก็ มาใช้บริการได้ณจุดนี้ เพราะว่ามีทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดิน ซึ่งจะเป็นใยแมงมุม ตามหลักภาษาคือใยแมงมุม วิ่งไปทั่วกรุงเทพ บางเส้นทางก็ไปโผล่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับผม หน้าวัดพระแก้วก็ไป ท้องสนามหลวงตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินเช่นกัน คือเดินขึ้นมาก็จะเดินเข้าหน้าวัดพระแก้วได้ตามปกติ ส่วน บริเวณใต้ท้องสนามหลวงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟอีกเช่นกันนะครับ ณ เวลานี้ก็เปิดให้ทำการ หาพี่น้องประชาชนได้ใช้ปกติแล้วนะครับผมณเวลานี้ แต่ว่า ท่านจะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายณเวลานี้บ้านเรา ไม่จำเป็นต้องกลัวรถติดเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนั้น เราจะเดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองต้องใช้เวลาอย่างน้อย สี่ห้า ชั่วโมง แต่เวลานี้ลากกระเป๋าหนึ่งใบท่านก็ มาลงที่สถานีดอนเมืองเดินเข้าแอร์พอร์ตลิงก์ได้สบาย นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นนายกคนเก่าที่ทำไว้นะครับผมนายกคนเก่านะครับ ขอย้ำเลย